สวัสดีครับผมสวัสดีที่สุภสุคนนะครับเนาะ ตอนนี้แอดกัมมโยวัดปู่เจ็ดสองนะครับท่านผู้ชมเนาะมาตามแนวทางน้ำปู่เจ็ดสองเนาะโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปรับเขาไปชมเขาไปฟังแนวทางน้ำกันเนาะครับเนาะ ว่าปู่เจ็ดสองกินเน้นย้ำไปเท่าไหร่เนาะครับท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทาง ยังโชคใส่งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าเนาะครับเนาะ
บ่เห็นหยัง <laughs> สบายก้อยก้อยก้อยเงื่อมๆน่ะ บ่กินดูๆนั่นบ่ยืน
เมื่อยืน
ไม่เยื่อนจริง
แม่นเออ
ขั้นเตาได้เท่าไหร่ครับเตา
โอ้ยร้อยห้าสิบพุ่นน่ะร้อยสิบสองร้อย
ร้อยห้าสิบปีดีครับเตา
สามร้อยอายุยืนที่สุดในเตากับสร้างนะ
<laughs>
บ่สร้างก็บ่ปานใดสร้างบ่ปานใดบ่ส่ำเตาเตานี่ยืน
อืม อยู่เก้าในบ่ได้จี
แม่น ก้อยก้อยอยู่หั่นน่ะบ่เฮ็ดหยังอืม
โอ้โค้งสุดท้ายมีตัวเน้นเอาแขนๆจักเม็ดบ่มีบ่ครับ
เนี่ยมันการนี่เด้นะ
แขนๆจักเม็ด
มันก็แขนตัวนี่น้ำแดงๆนี่ เก็บทำไมอีกอืม เกี่ยวอันใดล่ะมา ถ้าสองสองสองนี่มี
เที่ยวไปประกาศใช่ไหมนะนะอาจารย์
เอาอันอันงวดนี้ประกาศไปครับนี่
เป็นไงเด้
ประกาศตัวใดครับ
คือศูนย์สองเจ็ดนี่แหละ
โอ้ศูนย์สองเจ็ดนี่
เนี่ยศูนย์สองเจ็ดก็คือเขาจับคู่มากับศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ดเนี่ยมีสองคู่เนี่ย
ครับผม
มีสองตัวเนี่ย คือสองเจ็ดน่ะเรียกอ่ะ
โอ้สองเจ็ดที่ประกาศใช่ไหมอืม
ตรงๆเลย
ประกาศใช่ไหมตัวใดครับ
ศูนย์สองเจ็ดเนี่ยศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ดนี่แหละสองคู่
ศูนย์เจ็ดสองเจ็ด
คือนี่เลยเอาเลขเลขสามตัวห้อง
ครับ
ไม่ไม่เขาจะสมมติเองหรอก ศูนย์สองเจ็ดถ้าเขาจะบอกเบิ่งรางได้เขาจะเอาทั้งบนทั้งรางได้ไหน
ครับผม
<laughs> จะไม่หวัง
ครับผมบนล่างแล้วครับ
นั่นแหละมันบ่คือเลขคำนวณเลขคำนวณเป็นเลขฝัน
ครับผม
มัน
เลขครับ
ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสองตรงกับเลขฝันบ่ครับ
อันนี้แหละมันมาแม่นละมันมานี่แหละมันสามตัวนี่แหละมันเคยเป็นนะ
อืม บัดนี้ก็ได้ประกาศว่าศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ด ครับผม เอา
เลขตามมาด
ท่านผู้ชมูเนี่ยคือโค้งสุดท้ายกันได้อพี่น้องผู้ชม
มันก็มาหลายเลขนะเออเลขแน่ๆคือเขาจับ
โค้งสุดท้ายกันแล้วครับผมก็
จับตัวบท
เน้นกัน ตัวที่ หมึกสีแดงท่านผู้ชม อีกสามตัวบนก็ห้าหนึ่งเก้า สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าให้เด่นกัน
แต่สุจ้านเอียงเขาให้เบิ่งกันเก้ากับศูนย์น่ะมาตลอดเห็นปะ ก่อนนะเบิ่งเนาะคือความมั่นใจเก้ากับศูนย์นี่เก้ากับศูนย์นี่ที่ยึดตลอด
ครับผม
เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ สองเก้านี่ระวังไว้เด้อสองเก้านี่คือตัวตรงมันเด้
อืมสองเก้านี่
เออ
บ่ครับบ่ได้บ่ได้ครับ
เออบ่ได้แล้วปะ
บ่ได้แล้วเลยซื้อของเก่ามันดังแฮงกว่า
สองเก้าบ่ได้ก็คือสองเจ็ดก็ได้นี่
ของเก่าบ่ได้เอาสิบเก้าครับ
สองเจ็ดคือคือนี่แน่ๆคือเลขสองตัวดิ
สิบเก้าเขายังมีอยู่แต่ว่าสองเก้าบ่มี
บ่หาหลักบ่มีก็นี่เด้ คือให้จับเจ็ดกับแปด
ครับ
อืมคือสองเก้าบ่ได้ก็สองสองเจ็ดกับสองแปดนี่เอาบ่ลงนี่นี่ละ คือจับสองตัวนี้คือติดตัวนี้เนี่ยมันคือตัวนี้แหละเจ็ดกับแปดเนี่ย
อืม
เจ็ดกับแปดสิครับ
แม่นก็สองเจ็ดสองแปดน่ะสองเก้าบ่ได้เนี่ยก็มาสมีเด็ก
อืม
เก่ามันมาต่อดีเด้มันเก่ากับศูนย์มาดูนี่ศูนย์กับคือนี่แหละแต่มาศูนย์คือศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดอันนี้สองทูนี่ อืมเราเน้นได้ศูนย์เจ็ด
ตัวนี้ก็เป็นศูนย์เจ็ด
แม่นแต่ศูนย์กับเก่ามานี่ เก่าเขาก็เน้นนี่แหละสองเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสามคู่นี่
ครับผม
มันไปได้หลายทางเหตุไง หลายมอง
แม่นอยู่ครับเป็น
นั่นแหละ
ได้หลายทางเป็นได้คู่ตัว
เรียกสายคู่กันนั่นเนาะ
ล่างศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปให้พี่น้อง
ต้องเลย
ปูเน้นให้ศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ด งวดนี้นะครับผม แต่เด็กสามตัวจะเริ่มเหมือนเดิมพี่น้องห้าหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้า แต่เด็กชกตาสองประตูหกประตูก็ได้
เดี๋ยว
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ผ้า ผ้าเบิ้งเหล็กเหล็กบนอันนี้เบิ้งนะ
เลขอย่างเลข
เหล็กบนเนี่ยเหล็กข้างบนเนี่ย ทางมันมานะ มีเหล็กบนนะ คือนี่ เอาเอาเอาตัวนี้มันจะเป็นสองตัวนี้เป็นเลขหลักสิบ ที่ออกมากกว่านี้นะนี่ หนึ่งแปดวะหนึ่งหนึ่งกับแปดนี่ถ้ามันมันมาจากกี่ละถ้าเขาออกจากจอนี่มาจากกี่ละหกกับห้านี่เป็นหลักสิบหลักสิบบน หกกับห้านี่ นี่หกกับห้า มันจะมา แล้วมันไก่พวกเราให้จอดนี่นะ อันนี้หลักสิบบนแล้วนี่เอาเริ่มจากวันนี้มานี่หนึ่งแปดนี่มันจะจับใส่กันได้นี่ หนึ่งแปด มันออกหนึ่งแปด นี่ หกหนึ่งแปดแล้วก็มาสิบสี่หนึ่งกับสี่มาหนึ่งเก้าเป็นหลักสิบได้หนึ่งหนึ่งกับสี่นี่เห็นปะหนึ่งเก้าแล้วก็มาสี่สี่กับห้าหลักสิบเห็นปะ
เป็นหลักหลักสิบ
สี่สอง เออนี่หลักสิบมันสี่เดินมาเรียน
ครับ
วันนี้ก็หนึ่งกับเจ็ดนี่มันออกหนึ่งสองเห็นปะหลักสิบวันนี้สองกับเก้า
ครับ
อืม
นี่
เหมือนเหมือนเลขสองกับเก้าเลยครับ
แม่มันเดินมาเรียนนี่นี่
อืม
แล้วก็ตัวจับมันก็บ่ยากที่ป่านจับเนี่ย อาจจะมาคือเก่านะมันมาหลายหน่อยดินี่ขึ้นหนึ่ง หนึ่งแปดเออมันมาใช่หนึ่งแปด หนึ่งแปดมันออกตรงเลยนี่เห็นปะอาชีพนี่มามามาวันนี้เนี่ย
ครับ
หนึ่งแปดต้องเทียบกับมันนำกันได้เห็นปะหนึ่งแปดออกหนึ่งแปด แล้วก็อันนี้หลักสิบอ่ะหนึ่งหลักสิบได้ หนึ่งแปดแล้วก็มันออกมาเสียนี่มันเป็นหนึ่งเก้าเห็นปะมันจับได้ตัวนี้หนึ่งเก้าออกหนึ่งเก้าเห็นปะนี่หนึ่งเก้าอันนี้ก็สี่สองเห็นปะนี่
ครับ
ออกสี่สองนี่นี่สี่สอง
ครับผม
อืม แล้วก็อันนี้หนึ่ง หนึ่ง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 บ่ออกเด้มันออกหนึ่งสองมันออกตัวตั้งไกลดินี่
ครับ
หลักสิบนี่หนึ่งสองมาหนึ่งสองงวดนี้นี่ มันออกนี่หนึ่งสองมานี่มามาอะไรกับมาเรียนนี่ขึ้นแน่ๆขึ้น หลักสิบบ่หลุดหลักสิบ
โอ้หลักสิบยังบ่หลุดจักงวด
แม่นังเทียกับมันนำกันมันมาทีนี่เห็นบ่เนี่ย หนึ่งแปดเนี่ยออกเลยหนึ่งแปดนี่ออกนี่นี่หนึ่งแปด
โอ้
อืม แล้วก็อันนี้หนึ่งเก้าหลักสิบนี่หนึ่งเก้าออกใส่กันเลยนี่มันหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเลยอันนี้สี่สองนี่สี่สองเห็นป่ะ นี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งบอกมันมาหนึ่งสองมันมาไล่นี่นี่ก็หลักหลักสิบเนี่ยคือเก่าหมองเก่ามันอยู่นี่หนึ่งสอง
หลักสิบยังยืนที่เก่า
แมนอันนี้งวดนี้ก็สองเนี่ย
วันนี้ก็สอง
แมนถามว่ามาสองเจ็ด ทั้งนี้ก็เป็นสองเจ็ด
เข้ามา
อืม
นี่เห็นไหมถ้ามันมาไล่นี่ก็เป็นสองเจ็ดมาไล่นี่ก็สองเจ็ด ถ้ามันถ้ามันเดินต่อดินี่นี่เห็นปะ
อืม ครับ
อืม ถ้าว่าทั้งทั้งเดินบน
ไม่กันสองเก่ามากก็เป็นสิบเก้าเลยแหล้ว
เมื่อไรอันอันนี้ก็ขนาดชนเด้
<laughs> ครับ
มันมันหลุดเด้นี่นี่
เขาโกเจ้าของเห็นห้องเห็นห้องเลย
เออ
อืม
คือที่เป็นสองสองเก้าเออ
ครับผม
ลังเทียสองเก้ามามาได้นี่แต่สองเก้ามากหรือมาสองเจ็ด
ครับ
มีแค่นี้นี่ส่วนมากมันที่ ตัวนี้หนึ่งแปดใช่ไหมหนึ่งแปดมานำกันหนึ่งแปดเออ นี่หนึ่งแปดมานำกัน
ครับ
แล้วก็อันนี้หนึ่งเก้าหนึ่งเก้ามาตัวนี้ ผมมาขามฟังอันนี้ก็สี่สอง
อืม
ขามฟังอืม
ครับผม
อันนี้ก็ หนึ่งสองหนึ่งบ่มามาหนึ่งสอง มาตัวใต้นี่นี่มาตัวใต้ นี่มาหนึ่งสอง วันนี้ก็นี่ก็ทำมาตัวนี้ก็เป็นสองเจ็ด
ครับผม
ทำมาตัวเก้านี่คือสองเก้าถ้าลงมาใต้ก็เป็นสองเจ็ด คือสองเจ็ดมันอยู่เนี่ยมีสองเจ็ดกับสองเก้าสองคู่
โอ
อืม้
นี่ คือหน้าหน้าหน้ามองน่ะ
เอาพี่น้องเขาฟัง
ครับผมสองเจ็ด
คือคือเราคิดเบอร์
ให้ดี
กับสองเก้าพี่น้อง
เออฟังให้ดีปูเย็นเน้นย้ำให้แล้ว
แม่สองเจ็ดกับสองเก้า สองเจ็ดกับสอง
สองเก้าสองเจ็ด
มีแค่นี้เออตาบนเด้อ ทั้งเดือนเท่าอะไรเบิ่งมันเป็นบนเด้อเออ
บ่แล้วครับ
นั่นแหละตานี่
บนบวกล่างแล้วเหรอ
ได้มันก็สองคู่เท่านี้ล่ะสองเก้ากับสองเจ็ดเนี่ย
ครับ สองเก้าสองเจ็ด
แม่น นั่นล่ะที่มันแนมอะไรไล่มองอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะมันเป็นทั้งทั้งเดือนเลขซื่อๆถ้าเลขกันแน่ๆเลขที่เท่าตัวนี้มันก็บ่ลดนี่แต่กับเก่าเด้
ครับผม
หรืออาจจะมานี่ศูนย์แปดศูนย์เก้าก็ได้หนึ่งแปดหนึ่งเก้าก็ได้
อืม
แต่เนี่ยแต่หลักหลักสองมันก็มีสอง สองเก้ากับสองเจ็ดสองคู่
ครับผม
ถ้าถ้าคือเขาเบิ่งเบิ่งไล่นี่มัน <laughs> มันออกแล้วเด้ <laughs> นี่ก็หนึ่งแปดออกว่านั้น ยอดหลังน้ำสิมาเดินมากหลายอันแน่ๆคือหลักสิบมันหลุด หลายงวดอยู่เด้ หลักสิบเลขที่ออกมาแล้วเนี่ย มันออกมาใช้งวดเลขอะไรมากงวดมา
ขั้น เดี๋ยวนี้นี่ขั้นมันเนี่ยนะครับกับสอง สองเก้าสองเจ็ดเนาะครับเนาะ
ก็นั่นแหละเออ
บนนี่ก็สองเก้าล่างก็สองเจ็ด
ถ้ามันก็ซื้อบ่ได้เขาก็มานี่ไว้นี่
ครับขั้นขั้นหาบ่ได้ก็คือเอาเอาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าโลด
อืม แม่นตาความความหนาเป็นชื่อทางทางเขาเบิ่งมันน่ะ
คันเก้าหนึ่งคันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเตรียมสองเจ็ดเจ็ดสองหมดเลยพี่น้อง
แม่นคือสองเจ็ดเออ
<laughs>
สองสองเจ็ดไม่หนามา
อ่า
เพราะว่า
อืมเพราะว่าทางทางเดินให้ได้เบิ่งมาหั่น
สอง สองเก้าสอง นี่ก็สิเต็มไปเดี๋ยวอยู่สองเจ็ดกับศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องมัน
แม่นมันก็เหลือคำนี้เหลือเลขที่เขาปล่อยไปนะเออศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ดปล่อยไม่ออก
ครับผม ครับผม ถ้าจำนวนนั้นเต็มนะครับ
อืมเต็ม
มา เอาที่
ถ้าซื้อได้ก็คือสองเก้าเออ
ศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ด
บ่ครับบ่ได้สองเก้า
สองเก้าบ่ได้ก็สองเจ็ดนี่แห้งแห้งงามแห้งงาม
สองเก้าสองเก้าบ่มี
ครับผม
เพราะว่ามันสิติดเลขเด่นเขาพอดีเจ็ดกับแปดนี่สองเจ็ด
ครับ
ครับผม
สองแปด อืมก็ได้เนี่ยคือสองเจ็ดนี่คือเขาปล่อยไปแล้วปล่อยให้
อืม ครับผม
ไม่ออกไม่ยังไปแล้วเออในเนี่ยคือ
โอ้ปล่อยแล้ว
นั่นรถ นี่แค่นี้แล้วเลขนะ
คือปล่อยให้ไม่ออกก็คือศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ดบ่ครับ
แม่น ถ้าคำนวณมันก็มามาหมันกันนะมันมากัน
ซุ่ม ครับซุ่มศูนย์แปดกับสิบเจ็ดนี่ตัวรองตัวกันเนาะครับเนาะ ศูนย์แปด
ศูนย์แปดกับศูนย์เจ็ดนี่มัน อาจตัวหนึ่งมาล่างตัวหนึ่งขึ้นบนก็ได้ดิ
อืม
อืม
ไปทะเลเลขนะ
คันศูนย์แปดศูนย์เจ็ดบ่มากก็สิมาสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะครับเนาะ
มันไปจำนั้นแหละ
ก็ <laughs> สิเป็นลักษณะของตัว
แม่นมันก็สิบ่ไกลดอกเลขนะบ่ไกล
ตัวเลขมันมาจั่งซี้เด้ มันมามันเที่ยวทางคือหนูนี่แหม คันมาก็มาศูนย์บนศูนย์ล่าง
ว่า โอ้คันมากก็จะงูเที่ยวทางเดียวเช่น
อ้า มาคือจั่งหนู
อ่า
เดียวกัน
เส้นเดียวกัน
เจ็ดบนเจ็ดล่างมันก็เป็นไปได้เด้อเจ็ดบนเจ็ดล่างนี่
อืม อืม
อืม
บนเจ็ดล่าง
คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้อ
มีแค่นี้แหละเลขก็ได้เออเลขคือคือเก่าบ่ได้เพิ่มนั่นแหละ
แคปหน้าจอเอาปูฟันธงโค้งสุดท้ายกันแล้ว ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ด ตัวเน้นคือศูนย์เจ็ด ตัวหน้าที่จับตาอีกตัวหนึ่งก็คือสองเจ็ดพี่น้องชมมาแคปหน้าจอ
สองเจ็ดกับสองเก้า
สองเจ็ดสองเก้าปูให้เน้น
สองเก้า ครับผมสองเก้าน้ำนปูเนาะ
เน้นแล้วเน้นแล้วโค้งสุดท้ายนี่
แม่น
ครับผม
มีแค่นี้เรียกนะ
อืมคันสองเก้าบ่ได้ก็ซื้อสิบเก้าเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งห่อแต่ที่แรกพวกนั้นมันสิซื้อง่ายถ้าลงสองเก้าไม่ได้ซื้อยาก
ครับ เออ ครับ
ครับผม
ครับสองเก้านี่บ่ได้แล้ว
สองเก้านี่ เพราะว่ามันนั่นมันไปแต่ว่าทางทางสองเก้านี่
อืม
บ่ซ้ำตัวนี้เด้บ่ซ้ำเจ็ดอันที่เขาเบิ่งมาหันน่ะ
อืม
อันละที่เขาไล่มาให้เบิ่งมาหัน
มันเป็นหยังมันจังซื้อบ่ได้แต่ลอตเตอรี่ยังบ่มีขายตัวเก้าสองสองเก้า
สองเก้าว่ามันเลขอันนั้นบ่
ครับเพิ่นเสด็จมาอั่น
เออเลขอะรถเลขรถเลขรถ
เลขทะเบียนรถเพิ่นเสด็จมาหนองบัวเด้อครับ
มา เออ
แน่อะไรแม่นแม่นแม่น
มาวัดถ้ำกองเพลมันอั่น
แม่น
มันหนึ่งหนึ่งเก้าสองบ่ครับ
จักละ
หนึ่งกับสองศูนย์
นี่ล่ะนี่นี่เพิ่น
นั่นแหละ
เก้าสอง
มาได้สามมื้อแล้วนี่
ศูนย์หนึ่งเก้าสองเนาะ
ครับ
เออที่แม่นนั่นแหละที่ตัว
ครับนี่ล่ะ
มันก็เข้าของเบิร์ดอ่ะ
ครับมันเข้าจังว่ามันมามันมาตรง
ตัวที่แรกเออ
อันคันบ่หาไว้แต่เนิ่นๆก็บ่ได้นี่
แม่นอันนี้เขาก็ลงแต่มือแล้ว
ครับ ครับลงตะ
แต่เพิ่นก่อนมาเพิ่น
ครับลงตะตองวดครับ
ครับ
แม่นอยู่ลงตะตองวด
กับกราบนมัสการปูได้ไล่นะครับที่ค่อยโค้งสุดท้ายกันเลยพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้เรียบร้อยกันครับผม
ก็ได้รุ่นดอกเลขมันนี่